原諒話也不講半句，此刻生命在凝聚。
สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับ Channel ปอเรื่อยเปื่อยอีกแล้วครับวันนี้ผมก็มาเจอกับเชฟโรเล็กตัวสวยนะครับผม Chevrolet Colorado นะครับผม 2.5 LT นะครับตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับได้แม็กด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะดูรอบๆคันกันก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปี 2014 นะครับราคาเปิดอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับ จัดได้ยาวๆอยู่ที่ 72 งวดเลยนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถสำหรับวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นน่าจะชอบ แต่งมาให้แล้วนะครับดิสเบรกนะครับ นะฮะอันนี้เป็นภายนอกนะครับเป็นไงครับแม็กสวยไหมครับผม นะฮะแม็กสวยๆครับเดี๋ยวเราดูข้างในกันครับผม นะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นะครับไปเลยฮะ เกียร์หัวเกียร์แต่งมาให้แล้วนะครับผม นะฮะดูเข้าไปข้างในฮะคอนโซลนะครับผม นะฮะพวงมาลัยนะครับค่อนข้างสวยเลย นะครับผม ตัวนี้เป็น Smart Cab ด้วยนะครับเปิดได้นะครับ4ทางเลย นะครับ ตัวรถค่อนข้างสวยฮะเบาะสีเทานะครับผม นะฮะ รถตัวนี้จะจอดอยู่ที่ Trusty Auto Trade โคราชนะครับผมก็มาง่ายๆครับมาจากวงโชลิตกุลนะครับเลยมา500 เมตรนะครับอยู่ซ้ายมือ นะครับตัวนี้ครับ เป็นไงครับรถกระบะสีขาวเครื่อง Duramax นะครับดีเซลเชฟโรเล็กนะครับโคโลราโดนั่นเอง นะครับ ราคาเปิดที่339นะครับผมครับฝากไปด้วยนะครับกับ channel ปอเล็เปื่อยและเต็นท์รถ Trusty Auto Trade โคราชนะครับแวะเข้ามาดูเข้ามาเล่นกันได้นะครับ
夢裏總會有唏噓。
มีช่างแล้วก็พี่เซลล์ ดูแลกันอยู่ เยอะเลยครับผมนี้ฝากไปด้วยนะครับสวัสดีครับผม
若果他朝此心得。